ตอนนี้นะคะใส่น้ำ ใส่น้ำไว้ทำไม ใส่น้ำไว้เพื่อจะล่อให้ยุงมาไข่นะคะ เพราะเวลาที่เราปล่อยกบลงไปกบจะได้มีอาหารกินนะคะเนี่ย ทำไมเลี้ยงกบในยางรถยนต์นะคะ ทำไมกบถึงอยู่ได้หนึ่ง เห็นไหมคะ มันมีน้ำ มันมีน้ำนะคะ มันมีน้ำ เนี่ยค่ะ มันมีน้ำ กบอยู่ได้ เพราะมันมีน้ำ นะ น้ำมันไม่แห้ง แล้วเวลาการเปลี่ยนน้ำนะคะ ก็คือ เนี่ยฉีดอย่างเงี้ยค่ะ ฉีดปุ๊บ ข้างบนก็จะสะอาด น้ำมันก็จะไหลออกข้างนอกนะคะ เนี่ย น้ำมันจะไหลออกข้างนอกแบบนี้ ปล่อยน้ำเอาไว้นะคะ เพื่อให้ยุงมาไข่นะคะ แล้วก็ทำให้ผ้ายางเราไม่กรอบด้วยนะคะ เพราะว่าแดดแรง ถ้ามีน้ำอยู่ผ้ายางจะไม่กรอบนะคะ ระวังที่กบจะมาอยู่นะคะ แล้วก็ฉีดน้ำปล่อยน้ำไว้นะคะ รอให้ยุงมาไข่ รอให้ เอ่อ แมลงมา มันก็ช่วยลดประชากรยุงที่จะมาอยู่ในบ้านของเราด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มี อ่า มุ้งเขียวแบบนี้นะคะ ก็เลี้ยงในยางรถยนต์ รถยนต์แล้วก็เอาฝาพัดลมนะคะ เก่าๆนะคะ ปิดนะคะ ปิดไว้ ก็เลี้ยงกบได้ การข้อดีของการเลี้ยงแบบเป็น เป็นยางรถแบบเนี้ย ก็คือมันจะช่วยหลบหนีทำให้ตัว ตัวเล็ก ตัวเล็กเนี่ยจะกระโดดขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี้ย ตัวใหญ่จะอยู่ข้างล่าง มันจะไม่กินกันนะคะ มันจะไม่ตายง่าย แต่ถ้าเราเลี้ยงในบ่อแบบนี้เลย ตายแน่นอนค่ะ ตัวเล็กตายไม่เหลือ ตัวใหญ่กินตัวเล็กตายหมดนะคะ ไม่เหลือ ลองดูนะคะ เลี้ยงกบง่ายๆ ไม่ต้องไปก่อบล็อก ไม่ต้องไปยกเว้นว่าเราจะทำลูกฮวกขายนะคะ แบบเป็นขยายแบบ อ่า ขยายพันธุ์อะไรเงี้ย เราจะต้องก่อบล็อก แต่ถ้าสมมุติเราไปซื้อเข้ามาตัวละบาทอย่างเงี้ย แล้วเราอยากมีกบไว้กินหรือไว้ เออ เวลาหิว อ่า อยากกินอ่อมกบอะไรเงี้ย เนี่ย เราก็ทำแบบนี้เลยง่ายๆ อ่า ลองดูนะคะ